เพื่อนๆนี้อยู่ที่สถานีอโศกนะวันนี้ให้ดู มาอัปเดตให้ดูเลยว่าวันนี้ผู้คน มากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้ จะเห็นว่า มีความหนาแน่นมากนะครับ ทางออกที่จะมุ่งหน้าไป เอ็ม อาร์ ที สีน้ำเงิน และนี่ก็คือคนที่เข้ามาแล้วก็จะมุ่งหน้าไปคูคตนะครับ ก็คือไปทางสยามสแควร์ ก็ถือว่าคนเยอะใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะลองเดินไปทางร้านสะดวกซื้อนะครับโทโต้ ลองแวะเข้าไปดูสักหน่อยแล้วกัน หนึ่งแอร์เย็น แล้วก็เป็นการ อัปเดตด้วยครับว่า เขามีอะไรขาย บ้างนะครับ ตรงนี้ดูข้าวดูน้ำแล้วก็นี่ขนมปัง ฝั่งนี้เป็น มันฝรั่ง ลองเดินไปฝั่งนี้ดูบ้างนะ นี่คือทางออกที่ไป Terminal Twenty One ครับ ต่างกันกับทางออกที่ไป เอ็ม อาร์ ที สีน้ำเงินเลย ตรงนั้นคนเยอะมาก เดินออกมาอีกรอบหนึ่ง นี่ครับให้ดูกันอีกรอบนึงนะครับ ตรงที่จะไป เอ็ม อาร์ ที สีน้ำเงิน ทางนี้ก็จะขึ้นไปคูคต ซึ่งผมเองก็จะมุ่งหน้าไปคูคตเหมือนกันนะ เป็นไงไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่า ดีแล้วที่ผมไม่วิ่งถ้าวิ่งก็เกอร์แน่นอนเพราะว่าสัญญาณมันดังขึ้น ครับอันนี้คือเป็นการ อัปเดตครับ สถานีอโศก